แนะนำวิธีเปลี่ยน หัวจับสว่านนะครับ มันเสียแล้วนะครับเนี่ย ครับของไอ้ ยี่ห้อใดก็ออกคือกันนะครับเด้อ เฮ็ดเดี๋ยวผมสิเฮ็ดพาเฮ็ดให้เบิ่งบ่มีหยังหลายครับมีแต่ไม้เนี่ยครับไม้กับซิวเนี่ยครับเนี่ย ไม้กับซิวกับสกัดนี่แหละเขาเอิ้น ครับกับค้อนแม่เด้นะครับเอาหันจังซี่นะครับเด้อ เดี๋ยว ครับเฮากับคุบเข้าเนี่ยแหละครับ คุบเข้าใส่จังซี่เอาหัวข้างไว้แล้วไม้เด้อครับเด้อ เฮาก็เร่งไว้ดีๆเดี๋ยวจิผ้าตอกว่าตอกจังไดเด้อครับเด้อ เฮาเอาโตมาหาเฮาเอาโตนี่ไว้นี่โตไว้เฮาตีด้านนี้นะครับหมุนออกขึ้นน็อตนี่นะครับ ตีออกข้างนี้นะครับตีปุ๊บลงไปทางนี้ครับ ครับหมุนออกลอยๆแตกจ้อย โอเคนี่อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งคือกันเลยวะ ตัวนี้คือสีแนนวะ ว้าว หมุนลอยๆออกเลยครับเนี่ย ตกปอกออกเขาเอาของไม้ใส่เนี่ย หมุนเข้าไปคือเก่าเด้อครับเด้อ ครับหมุนเข้าไปคือเก่าเนี่ยหมุนลอยๆเข้าไปเนี่ยครับ ซับนี่ก็แล้วแล้วครับเนี่ยนี่เขาก็ตอกให้มันแน่นจังน้อยเนาะครับเนาะ ตอกทางนี้นะครับตอกเข้าให้มันแน่น ปึ๊บ เดี๋ยวสลับเออโอเคซับนี่ก็ได้แล้วครับอันนี้ตัวนี้ก็ตัวนี้ใส่แบบนี้ครับนี่ ใส่นี่รุ่นนี้ไม่มีจำปานะครับดีอย่างหนึ่ง ครับอันนี้ใส่จังซี่นะครับ โอเคครับนี่ ครับเปลี่ยนมาอย่างนะครับเดี๋ยวจังซี่นะครับเด้ออย่าไปลื้อน็อตออกอย่าไปลื้ออีหยังออกเลยครับพี่จังซี่สำบายดีนะครับแต่ถ้าไปลื้อเขาก็จะประกอบยากนะครับเนาะยี่ห้อใดก็ออกได้ครับบางชุดบางยี่ห้อมันจะมีน็อตขันเฮาเฮาน็อตขันออกก่อนนะครับ น็อตอยู่ในอยู่ในหัวมันเนี่ยครับขันออกแล้วถึงตีออกได้นะครับเด้อ ครับ ง่ายๆครับบ่ต้องเฮ็ดยากเด้อครับเด้อครับมาเบิ่งวิธีเปลี่ยน หัวสว่านแบบง่ายๆนะครับเนาะ เปลี่ยนบ่ยากเด้อครับนี่เฮาเอานี่ครับ เอาหัวสว่านข้างใส่ไม้สังสีข้างไม้ใส่ไม้จังซี่แล้วครับเนาะ บัดนี้เฮาก็ ตอกออกใส่มือเด้อครับเด้อครับ ครับเฮาวางไว้เรียบร้อยเฮาก็ตอกไปด้าน จังซี่นะครับเด้อหัวมาจังซี่เฮาตอกมาทางนี้นะครับเด้อ ครับ ปุ๊บนี่ ออกแล้วครับหมุนลอยๆออก นั่นเอาทิมอันนี้เฮาเอาหัวไม้ใส่ครับไหม หัวไม้ ซ้ำนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับใส่เรียบร้อยนะครับนอนี่ใส่ขัวได้รุ่นนี้ครับ ครับนี่ครับเวลาหัวรุ่นนี้ไม่มีจำปานะครับเราต้องเอามือหนึ่งจับนี่ไว้มือหนึ่งก็บิดนี่นะครับ ครับมือหนึ่งก็บิดไว้ใส่ดอกเขาก็จับไว้หมุนแก๊กลงไปก็แน่นครับย่ำย่ำออกก็จับนี่ครับนี่ แก๊กออกคือเอาเรียบร้อยโอเคครับ